เติมเกมถูกปลอดภัยมั่นใจเพจ Lucky Coin เติมได้ สอง ระบบทั้ง Android และ iOS สะดวกรวดเร็วทันใจ ไม่โดนแบนไม่ refund เปิดยาวนานมากว่า ห้า ปี เติมวันนี้กับ Lucky Coin
สวัสดีมากครับกับสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนเช่นเคยกันด้วยแล้วกันนะครับโอเคครับวันนี้เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคบอลสไตล์บุกนะครับบุกในที่นี้ก็คือบุกทุกรูปแบบนะครับผมไม่ว่าจะมาในลักษณะไหนเราจะบุกเราจะโจมตีได้แบบหลายรูปแบบหลายทางนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าการเล่นแบบนี้เนี่ยจะช่วยให้เราเนี่ยสามารถเอาชนะคู่แข่งได้ไหมนะครับผมอ่ะการเล่นแบบนี้มันก็คือหัวใจเกมรุกนั่นเองนะครับผมอ่ะ หัวใจเกมรุกนะครับอ่ะจะเล่นบอลยังไงให้สวยงามก็คือมันต้องเล่นเกมบุกนะครับผมถ้าเราไม่เล่นเกมบุกรอแต่จังหวะที่แบบ อ่ามั่วๆซั่วๆมาให้ยิงอ่ะนะครับสุดท้ายถ้าเราบุกไม่เป็นอ่ะนะครับเราก็ไม่ชนะอยู่ดีนะครับผมแต่ว่าจังหวะนี้คู่แข่งได้ส้มหล่นมาแล้วครับก็ขึ้นนำไปก่อนครับ หนึ่งศูนย์ ครับมา เดี๋ยวดูครับว่าต้องเล่นยังไงครับเกมรุกครับอ่าแทงยัดขึ้นมาจังหวะนี้ยังติดอยู่เก็บบอลได้ เก็บบอลได้ยังไม่ผ่านนะครับยัดออกมาอ่ะยังเก็บได้เลยครับจังหวะนี้ให้มาที่เมสซี่ถึงไหมไม่ถึงครับจังหวะนี้ คู่แข่ง ยังไง ออกมาที่เบลติครับแทงต่อเลยครับแล้วยัดเข้ากลางครับทุกคนแบบนี้อืมนิดเดียวครับ เกือบไป มา ทำเกมรุกขึ้นไปครับการทำเกมรุกที่ดีเราต้องรู้จักว่าเราต้องจ่ายบอลไปตรงไหนนะครับอ่าอย่างอันนี้นะครับที่เราเดี๋ยวรอจากดักบอลก่อนนะครับผม มาครับอ่าประคองเอานะครับผมจังหวะไม่มีบอลประคองเอา นะครับประคองปุ๊บพอตัดบอลได้ปั๊บเราสวนทันทีนะครับ อย่างจังหวะนี้ดักไม่อยู่เลยครับ เกือบไปคู่แข่งเกือบได้ลูกที่สองครับแต่ว่ายังไม่เข้าเลยครับ แล้วโขกมายิงลูกนี้ก็ยังติดเซฟยิงอีกทีก็ออกหลังไปเลยครับ มาครับเอาใหม่ครับอ่ะ ยังงงหัวไม่ขึ้นครับตอนนี้เครื่องยังไม่ติดมา เอาเลยครับเข้ากลาง เข้ากลางพลิกแทงให้แบ็คไปเลยครับตรงนี้อ่ะคืนเข้ากลางครับถ้าไม่มีที่ไป เข้ากลางยัดเลยครับแบบนี้หนึ่ง สอง หนึ่ง สองพลิกพลิกแล้วให้เดอะบอยเดอะบอยได้ยิงเลยครับแต่มันไม่มีมุมเลยครับจังหวะนี้ การบุกนะครับไม่จำเป็นว่าต้องให้กองหน้ายิงตลอดนะครับถ้ากลางเราเติมขึ้นมานะครับมีโอกาสได้จบลองดูนะครับผมเข้าไม่เข้าอีกเรื่องหนึ่งนะครับอ่าเราไม่ต้องเน้นให้กองหน้ายิงตลอดไปนะครับผม อ่านี่ครับครึ่งบอลก่อนครับครึ่งบอลปุ๊บพลิกให้เอโต้เอโต้พลิกแล้วยิงเลยครับเรียบร้อยนะครับผมใช้ลักษณะการหมุนตัวยิงนะครับอ่าเกมบุกเนี่ยถ้ามันแน่นคู่แข่งอ่ะเขาเล่นเกมรับดีอ่ะนะครับเราต้องหาวิธีเจาะให้ได้ทุกรูปแบบนะครับผมเพราะว่าบางทีเนี่ยคู่แข่งเขายิงได้ก่อนปุ๊บเขาจะเน้นตั้งรับเขาจะเน้นรัดกุมเลยนะครับแต่เราอย่าไปสนใจตรงนั้นนะครับเราพยายามเจาะให้ได้ทุกแบบนะครับไม่ว่าจะรถบัสกี่คันก็ตามนะครับเราต้องมีเกมบุกที่ บุกเขาได้เจาะเขาได้นะครับผมอ่าทำความอันตรายให้ได้นั่นเองหรือว่าบุกกดดันของเขาให้มันได้นั่นเองนะครับผมอ่าการเล่นเกมรุกหัวใจเกมรุกมันก็จะไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมากมายนะครับสำคัญเลยก็คือปั่นป่วนของ คู่แข่งให้ได้เยอะๆนะครับผมปั่นป่วนแนวรับนะครับลายกองหลังแบบนี้นะครับนี่เห็นไหมเน้นเจาะเข้ามาเรื่อยๆครับที่น่าจะเจาะเข้ามาเรื่อยๆแล้วก็พยายามจบสกอร์ให้ได้นั่นเองนะครับอ่าเข้ากลางคืนกลางอะไรแบบนี้นะครับอ่ายังติดอยู่ครับ มามาใหม่ครับ สำคัญเลยคืออย่าย่อท้อต่อการบุกนะครับสร้างสรรค์โอกาสไปเรื่อยๆครับแม้ว่าคู่แข่งอาจจะไม่ได้ทำอะไรเยอะแต่ว่าเขายิงได้ก็ตามนะครับแต่ว่าให้เน้นมี ดี เอ็น เอ ในทีมของตัวเองนะครับผมว่าเราเป็นสายบุกนะครับเป็นสายเจาะไปเรื่อยๆนะครับผมหาช่องไปเรื่อยๆนั่นแหละนะครับผมพยายามทำเกมรุกไปเรื่อยๆนะครับอย่าแผ่วเด็ดขาดนะครับถ้าเราแผ่วปุ๊บมีโอกาสที่เราจะโดนตีเสมอเนี่ยอ่าไม่ใช่สิโดนคู่แข่งเอาชนะได้นะครับผมอ่า ก็บุกไปเรื่อยๆครับหนึ่งสองไปนะครับหนึ่งสองตรงนี้ลองพลิกลองยิงดูนะครับถ้ามีจังหวะโอกาสคู่แข่งเริ่มรวนแล้วครับ อ่ะมีจังหวะเตะมุมแล้วก็ลองเล่นลูกสูตรดูครับ อ่าจังหวะนี้ออกมาด้านข้างเลยครับอ่าครึ่งบอลหนึ่งครั้งครับอ่าลองเปิดดูนะครับผมอ่าถ้าบุกเจาะจากตรงกลางไม่ได้ก็ลองเปิดโมงดูนะครับอ่าหนึ่งสองมาครับจังหวะนี้ยังไม่ผ่านเลยครับ แล้วคู่แข่งเปิดโยนยาวๆมาจะหมดเวลาแล้วครับอ่าเราลองเก็บบอลก่อนครับเก็บบอลปุ๊บใจเย็นนะครับผมอ่าจังหวะนี้เวลาน้อยครับชิงกันหนึ่งสองครับอ่าให้เอโต้มีช่องครับแล้ว ให้เอโต้หลุดเข้ามาเลยครับแบบนี้เรียบร้อยนะครับผม โอกาสจังหวะเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีเยอะนะครับบางแมตช์ที่มันตึงจริงๆเนาะนะครับมันอาจจะมีแค่ หนึ่งถึงสอง จังหวะนะครับแต่ว่าให้เรามองดูว่ามีโอกาสไหนบ้างที่เราควรที่จะลองชิ่งลองทำเกมรุกดูนะครับผมอ่ะ อันนี้มันอยู่ที่แต่ละแมตช์ด้วยเนาะนะครับแต่สำคัญเลยเกมรุกของเราเนี่ยพยายามบุกให้ได้เยอะนะครับอ่ะพยายามจบให้คมนะครับจ่ายบอลให้สำเร็จเยอะๆนะครับคู่แข่งจะได้บอลน้อยแล้วเราจะมีโอกาสเข้าทำเยอะมากมายนั่นเองนะครับผมอ่ะอันนี้ทีมของคู่แข่งก็ไม่ได้แบบขี้ริ้วขี้เหร่เลยนะครับผมมีแต่ตัวดีๆนะครับอ่าแต่ว่าฝั่งเราถ้าเล่นเป็นทีมนะครับอาศัยความเป็นทีมนั่นแหละนะครับทีมเวิร์กเนาะนะครับนักเตะสิบเอ็ดคนน่ะต้องเล่นให้เข้ากันนะครับผมอ่ะแล้วเกมรุกของเราก็จะดีขึ้นนะครับถ้าเราอาศัยเรื่องของการบุกที่มี ดี เอ็น เอ ของทีมครับ
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม